กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิร์สุภูสุคนอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องยิงยาวอีกแล้วอาลุงกดไลค์กดแชร์ให้น้องยิงยาวในเด้อให้เจ้าร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อโอเค
พี่น้องเอ้ย มันยืดมาแล้วสี่สาวพี่น้องเอ้ย หมดแล้วหมดเดือนหมดชาติแล้วพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงพี่น้อง มันก็ยืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เก่งเลย
สี่สาวไปโรงเรียน
เก่งมาไหม
แกลงไว้ใส่เฮ็ด เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย แกงลงไม้ใส่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขมพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดขมใส่แกงใส่ลงไม้จูดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆโลดตอนเที่ยงพี่น้อง แกงให้ลูกเต้ากินมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย ลูกก็หักเลิกโรงเรียนมา แกงลงไม้ครับพี่น้องเอ้ย หักเริ่มดังไฟ ไฟนั้นติดพี่น้องเอ้ยมันฝนตกฝนลิ้นเนาะมันหากระแดดสองมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝนก็ หากระไม่ได้ฝนตกหากระแดดสองมื้อ ไปข้างหัวพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดขมเห็ดขมมากเริ่มออกพี่น้องเอ้ย เริ่มจูม ถ่ายเครื่องเลยออกมากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ ถ่ายเครื่องแล้วก็ออกมากินข้าวกินน้ำเด้อ เลิกกินข้าวเด้อแกงหน่อไม้ กับเห็ดขม มีหมากมันพร้อมพี่น้องเอ้ย ไม้ในหัวในสวนพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยกิน แซ่บรสพี่น้องเอ้ย หาสอนปลาซิวมาอุกิน หมักได้ไหม อ่าพี่น้องเอ้ยตาแซ่บเลยผุดอกพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ยใส่เห็ดขม แซ่บพี่น้องเอ้ยเห็ดกับผมออกพี่น้องเอ้ย เห็ดขมก็ได้ ผมเริ่มออก ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แกงน้ำเอาเจาะ แกงน้ำบัวลายพี่น้องเอ้ย แกงน้ำบัวลายพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวพี่น้องว่าแซ่บเลยพี่น้องว่าแกงจะพักแหนะพอได้พี่น้องเลย แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อเห็ดกับพร้อมออกพี่น้องเอ้ยเห็ดขม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยต้มมันจืดก่อนมันก็บกขมพี่น้องเอ้ยต้มน้ำมันจืดแล้วก็บกขม มาเด้อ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 วันนี้เด้อกินข้าวเด้อ มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาวันนี้ มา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 กินข้าวมา เช้าละกินนมพี่น้องเอ้ย แล้วก็แกงหอยก็แต่เช้าพี่น้องเอ้ย เช้ากินแกงหอยเลย แกงหอยก็ได้ มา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 กินข้าวมามาเลยมาข้าวมา ตอนได้เบิดเลย มากินข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วไปโรงเรียนตอนแรง มาเด้อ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  มันจะข้าวลงมาบัดนี้ มากินบัดนี้ นั่งนั่งนั่งบัดนี้
มานั่ง
นั่งกินเลยนั่งกินเลย แซ่บรสพี่น้องเลย แกงไม้ตอนเที่ยงพี่น้องเลย
กินนมน้อง จะกินนมน้องมันสิเบิดแล้วกินนมอีนาง
แกงไม้โจดกับใส่กับเผ็ดขม
เอามากิ้วตรงนั้นน่ะ
ตอนกินบัดนี้
อีนางน่ะสิกินแล้วเขานี่กินวะ เออ มาคุยดีก่อนจ้ะ
เบิดจะตักอีก
อืมบ่อยากกินเพื่อบาย
หากระเทียง เที่ยงของเพนตึงๆ สองโมง
อันนี้ทำไมเนี่ย
มากินมัน
ตอนนี้
เด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางประเทศลาวประเทศไทย ทางประเทศนอกประเทศอเมริกามากินข้าวกินน้ำกันอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ ร่ำรวยเบิดคู่คู่คู่คน แซ่บๆเลยพี่น้องเลยควันกุ้มๆกระปุกใหม่ๆพี่น้องเลย เฮ็ดออกใหม่แล้วแซ่บพี่น้องเลยออกไปเพิ่งแล้วก็บ่แซ่บดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขมนี่ก็ได้ เป็นแนวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะลงมาโจดอีกมันรสแซ่บใส่กันบัดนี่ ลงมาโจดก็แซ่บเฮ็ดขมก็แซ่บ เฮ็ดขมก็ต้มจนจืดเด้พี่น้องเอ้ยสามน้ำพอ จะบ่มีขมเลยขมเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ปาตัวแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เอากินใช้เอื้อยเด้ฉันยังบ่มา
ลงหาน้ำเลยนะ
มาเด้อเนี่ยเอ้ย กินข้าวเด้อ บ่กินบ่ พาไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปโรงเรียนตอนแลงพี่น้องเอ้ย หากบ่ายโมงกว่าพี่น้อง ไปเบิดสี่สาวอีกตอนแรงก็บ่ได้เคิกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เคิกจากสาวเลย ไปเบิดสี่เลยพี่น้อง น้องก็ไล่ตามหลังเลยพี่น้องเอ้ยไล่ตามหลังเอ้ยเลยมาเด้อนางเอ้ยอย่าไปเอ้ยเด้อเอ้ยไปโรงเรียนตอนแรงนะลูกมาไหมมาไหมไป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 กันไปน้องยืดเบิ่งซื่อน้องบ่ไปนำดอกอย่าไปทำเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่อย่าไปทำเอ้ยแอบปื้มกั้งหัวไปว่ามันแดดนะปื้มกั้งหัวไปซ้ำห้องโรงเรียนอย่างชีไว้แน่มันแดดแดดสองมือเลยพี่น้องเอ้ยแดดแห้งขนาดเลยมีหมู่ผู้หนึ่งมาชวนไปเลยพี่น้องเอ้ยนางเอ้ยไปไปเข้าไปถูกปะไปเข้าเฮือนเฮาไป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 ลูกไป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 มาไว้มาไว้ลูกมาไว้มาพี่นางนางเจ้าเอ้ยมาตรงเฮียนลูกเอ้ยมามาไว้ลูกอ่ะมาไว้สาวซิมเอ้ยสาวซิมมินิตมาไว้ลูกมาไว้เข้ามาลูกเข้ามาเออเข้ามาเออทั้งแม่ก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ยหาก็เริ่มไปไม่นี่ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวก็จะมานำเอาเช้านี่มาแต่โรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่โรงเรียนตอนแรงพี่น้องเอ้ยมาแล้วแดดแดดแท้พี่น้องเอ้ยค่ำมันยังแดดอยู่ไปเบิดสี่คนพี่น้องเอ้ยตอนแรงก็ได้ย่างกับหมูแดดแดดแท้บ่แดดว่าเจ็บหัวบ่
เจ็บ
เจ็บหัวน้องก็นอนพี่น้องเอ้ยทางน้องก็นอนนอนแล้วทางน้องก็ได้อยู่ก็มามาก็ได้คนเอื้อยนอนกองทรายพี่น้องเอ้ยนอนจะก็นอนไปรถได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากอยากขันจะนอนแล้วก็ได้มาแต่เกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ยไปผู้เดียวมานี่ลูกบ่ได้ไปนำลูกไปโรงเรียนเอาประดัดแม่แล้วบัดนี้ประดัดแม่บัดนี้ประดัดแม่แล้วบัดนี้เอาประดัดแม่แล้วบัดนี้บ่ได้กินนมเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยกินนมกล่องเดียว นมก็แพงพี่น้องเอ้ยกล่อง เจ็ดพัน กีบนมก็ได้ ได้วันเท่าไหร่ ได้วันเท่าไหร่วะ
เจ็ดสิบ
วันหนึ่งเจ็ดสิบพันพี่น้องเอ้ย
แปดสิบวันหนึ่งเจ็ดสิบ
บ่ฮอดแปดสิบพันซ้ำมาก็อยากนมแล่นจะนมรถพี่น้องเอ้ย หิวนมจนมืดตะเวนจนตกดินพี่น้องเอ้ยจะได้มาเฮือน เออตื่นมาก็อยากนม หิวนมแห้ง หิวนมแห้งบ่
ป้าลุงกดไลค์กดแชร์ให้น้องยิงยาวในเด้อให้เจ้าร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อโอเค